สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเพชรธำรงบุญจอม ชั้นป สามทับสี่โรงเรียนเจ้าพิรุณธรรมครับ เริ่มแรกผมจะขอบอกถึงเหตุผลของการเลือกทำโครงงานเครื่องบรรจุเมล็ดธัญพืชแบบไร้หัวจ่าย เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดี กลุ่มลูกค้ามีกำลังการซื้อที่ลดลง จากเดิมเราเคยขายเป็นแบบถุงถุงละ สองร้อยห้าสิบ กรัม ซึ่งมันเยอะเกินไปสำหรับลูกค้าถ้าจะซื้อให้ครบทั้งห้าถุง เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบขวด แต่ว่าถั่วยังผสมกันอยู่ กลุ่มลูกค้าเดิมซื้อดีขึ้น แต่กลุ่มลูกค้าใหม่ๆยังไม่ซื้อ เพราะว่าขาดความสวยงาม ทางเราก็เลยคิดแบบเรียงชั้นขึ้นมา ปรากฏว่าลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ซื้อดีขึ้นเยอะมาก แต่ว่า นี่เรายังใช้คนผลิตอยู่ แล้วคนผลิตก็มีความผิดพลาดและคลาดเคลื่อนอย่างเช่น เรียงถั่วผิดชั้น แล้วก็ทำน้ำหนักได้ไม่ตามที่กำหนด ทางผู้จัดทำโครงงานเลยคิดหาเครื่องจักรเพื่อมาช่วยในการทำงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ มันก็ไม่มี แล้วก็เลยทางผู้จัดทำโครงงานเลยคิดทำเครื่องบรรจุเมล็ดธัญพืชแบบไร้หัวจ่ายขึ้นมาครับ โครงงานของผมชื่อเครื่องบรรจุเมล็ดธัญพืชแบบไร้หัวจ่ายด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับ โดยโครงงานของผมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือ ส่วนที่หนึ่งส่วนของตัวให้พลังงาน และส่วนที่สองส่วนของเครื่องบรรจุเมล็ดธัญพืช เราจะไปทำความรู้จักกับส่วนประกอบของส่วนที่หนึ่งกันครับ หนึ่ง แผงโซลาร์เซลล์ขนาด สามสิบ วัตต์ สอง เบรกเกอร์โซลาร์เซลล์และเบรกเกอร์แบตเตอรี่ สาม Solar Charger Controller สี่ แบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ ยี่สิบเจ็ด แอมป์จำนวน สอง ลูก ห้า อินเวอร์เตอร์ขนาด หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ และ หก ปลั๊กไฟ เราจะไปดูการทำงานของส่วนที่หนึ่งกันครับ เมื่อเรานำแผงโซลาร์เซลล์ไปตากแดดเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์จะไหลมาที่เบรกเกอร์ของโซลาร์เซลล์ จากเบรกเกอร์ของโซลาร์เซลล์ก็จะไหลมาที่ Solar Charger Controller เพื่อชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ จากแบตเตอรี่ก็จะเข้ามาที่อินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงกระแสจาก สิบสอง โวลต์กลายเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไฟบ้านพร้อมใช้ โดยโครงงานของผมจะแสดงให้เห็นด้วยการชาร์จแบตเตอรี่ อี วี สาม จำนวน สี่ ลูกดังนี้ครับ ต่อไปเราจะไปทำความรู้จักกับส่วนประกอบของส่วนล่างกันครับ หนึ่ง เซ็นเซอร์ตัวจับขวดตัวที่หนึ่ง สอง เซ็นเซอร์ตัวจับขวดตัวที่สอง สาม เซ็นเซอร์ตัวจับขวดตัวที่สาม สี่ มอเตอร์ไม้กั้นตัวที่หนึ่ง ห้า มอเตอร์ไม้กั้นตัวที่สอง หก มอเตอร์ชุดสายพานลำเลียงขวด เจ็ด ชุดสายพานลำเลียงขวด แปด กรวยใหญ่ และ เก้า ชุด controller ควบคุม เราจะไปดูการทำงานของส่วนล่างกันครับ เมื่อกดปุ่มสตาร์ท มอเตอร์ไม้กั้นตัวที่หนึ่งจะปิดลง มอเตอร์ชุดสายพานลำเลียงขวดจะลำเลียงขวดผ่านมาที่เซ็นเซอร์ตัวจับขวดตัวที่หนึ่ง มอเตอร์ชุดสายพานลำเลียงขวดก็จะหยุดลง มอเตอร์ไม้กั้นตัวที่สองก็จะปิดลง เพื่อให้ปากของขวดตรงกับปากของกรวยใหญ่พร้อมรับถั่วไหลมาจากข้างบน ต่อไปเราจะไปทำความรู้จักกับส่วนประกอบของส่วนบนกันครับ หนึ่ง ถังใส่ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วขาว และถั่วแดง สอง มอเตอร์ลำเลียงถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วขาว และถั่วแดง สาม ชุดสายพานลำเลียงถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วขาว และถั่วแดง สี่ กรวยถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วขาว และถั่วแดง ห้า เครื่องชั่งถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วขาว และถั่วแดง หก เซ็นเซอร์ตัวจับเครื่องชั่งถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วขาว และถั่วแดง เจ็ด มอเตอร์เปิดปิดถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วขาว และถั่วแดง ต่อไปเราจะไปดูการทำงานของส่วนบนกันครับ เมื่อมอเตอร์ลำเลียงถั่วเขียวทำงาน สายพานลำเลียงถั่วเขียวจะลำเลียงถั่วเขียวผ่านมาที่กรวยถั่วเขียว ต่อมาที่เครื่องชั่งถั่วเขียว เมื่อถึงน้ำหนักที่กำหนดเอาไว้ เครื่องชั่งถั่วเขียวก็จะกระดกขึ้น เซ็นเซอร์ตัวจับเครื่องชั่งถั่วเขียวจะอ่านค่าได้ จากสีดำเป็นสีขาว มอเตอร์ลำเลียงถั่วเขียวก็จะหยุดลง มอเตอร์เปิดปิดถั่วเขียวจะทำจะเปิดขึ้น เพื่อให้ถั่วไหลลงไปที่กรวยใหญ่ต่อมาที่ขวดเรียกว่าถั่วชั้นที่หนึ่งครับ ต่อไปเป็นถั่วเหลือง เมื่อมอเตอร์ลำเลียงถั่วเหลืองทำงาน ชุดสายพานลำเลียงถั่วเหลืองจะลำเลียงถั่วเหลือง ผ่านมาที่กรวยถั่วเหลืองต่อมาที่เครื่องชั่งถั่วเหลือง เมื่อถึงน้ำหนักที่กำหนดเอาไว้ เครื่องชั่งถั่วเหลืองก็จะกระดกขึ้น เซ็นเซอร์ตัวจับเครื่องชั่งถั่วเหลืองจะอ่านค่าจากสีดำเป็นสีขาว มอเตอร์ลำเลียงถั่วเหลืองก็จะหยุดลง มอเตอร์เปิดปิดถั่วเหลืองจะเปิดเพื่อให้ถั่วไหลลงไปที่กรวยใหญ่ต่อมาที่ขวด เรียกว่าถั่วชั้นที่สองครับ การทำงานของถั่วดำ ถั่วขาว และถั่วแดง จะเหมือนกับที่เรานำเสนอไปก็คือ ถั่วเขียวและถั่วเหลืองตามลำดับดังนี้ครับ ถั่วดำ ถั่วขาว ถั่วแดง เมื่อขวดได้รับถั่วครบทั้งห้าชั้นแล้ว มอเตอร์ไม้กั้นตัวที่หนึ่งจะเปิดขึ้น มอเตอร์ชุดสายพานลำเลียงขวดจะลำเลียงขวดผ่านมาที่เซ็นเซอร์ตัวจับขวดตัวที่สอง ก็จะแสดงผลการนับจำนวนขึ้นบนหน้าจอแท็บเล็ต ต่อมาที่เซ็นเซอร์ตัวจับขวดตัวที่สาม มอเตอร์ไม้กั้นตัวที่สองก็จะเปิดขึ้น ทุกการทำงานก็จะหยุดลง จนกว่าเราจะหยิบขวดออกไป การทำงานก็จะเริ่มใหม่อีกครั้งครับ จบโปรแกรมการทำงานทั้งหมดครับ ต่อไปเป็นโปรแกรมการทำงานจริงของเครื่องครับ จบการสาธิตการทำงานของเครื่องบรรจุเมล็ดธัญพืชครับ ต่อไปเป็นโปรแกรมการทำงานของส่วนล่างครับ มอเตอร์ไม้กั้นตัวที่หนึ่งจะทำงานด้วยสปีดลบยี่สิบห้าเป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินาที มอเตอร์ไม้กั้นตัวที่หนึ่งก็จะหยุดลง มอเตอร์ชุดสายพานลำเลียงขวดจะทำงาน ด้วยสปีด ยี่สิบ จนกว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับขวดตัวที่หนึ่งจะอ่านค่าได้มากกว่า สิบ มอเตอร์ชุดสายพานลำเลียงขวดจะทำงานต่อด้วยสปีด ยี่สิบ เป็นเวลา ศูนย์จุดสาม วินาที มอเตอร์ชุดสายพานลำเลียงขวดจะหยุดลง มอเตอร์ไม้กั้นตัวที่สองจะทำงานด้วยสปีด ยี่สิบห้า เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินาที มอเตอร์ไม้กั้นตัวที่สองก็จะหยุดลง จบโปรแกรมการทำงานของส่วนล่างครับ ต่อไปเป็นโปรแกรมการทำงานของส่วนบน เริ่มจากถั่วชั้นที่หนึ่งคือถั่ว เขียวครับ มอเตอร์ลำเลียงถั่วเขียวจะทำงานด้วยสปีด สิบ จนกว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับเครื่องชั่งถั่วเขียวจะอ่านค่าได้มากกว่า สิบห้า มอเตอร์ ชุดสายพานลำเลียงถั่วเขียวก็จะหยุดลง มอเตอร์เปิดปิดถั่วเขียวจะทำงานด้วยสปีด ห้า เป็นเวลา ศูนย์จุดแปด วินาที มอเตอร์ มอเตอร์เปิดปิดถั่วเขียวก็จะหยุดลง และหยุดรอเป็นเวลา ศูนย์จุดสอง วินาที มอเตอร์เปิดปิด ถั่วเขียวก็จะทำงานด้วยสปีดลบห้า เป็นเวลา ศูนย์จุดเก้า วินาที มอเตอร์เปิดปิดถั่วเขียวก็จะหยุดลง จบโปรแกรมการทำงานของถั่วเขียวครับ ต่อไปเป็นโปรแกรมการทำงานของถั่วชั้นที่สองคือถั่วเหลืองครับ มอเตอร์ชุดสายพานลำเลียงถั่วเหลืองจะทำงานด้วยสปีด สิบ จนกว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับเครื่องชั่งถั่วเหลืองจะอ่านค่าได้มากกว่า สิบห้า มอเตอร์ ชุดสายพานลำเลียงถั่วเหลืองจะหยุดลง มอเตอร์เปิดปิดถั่วเหลืองจะทำงานด้วยสปีด ห้า เป็นเวลา ศูนย์จุดแปด วินาที มอเตอร์เปิดปิดถั่วเหลืองก็จะหยุดลง และหยุดรอเป็นเวลา ศูนย์จุดสอง วินาที มอเตอร์เปิดปิดถั่วเหลืองก็จะทำงานด้วยสปีดลบห้า เป็นเวลา ศูนย์จุดเก้า วินาที มอเตอร์เปิดปิดถั่วเหลืองก็จะหยุดลง จบโปรแกรมการทำงานของถั่วชั้นที่สองครับ ต่อไปเป็นโปรแกรมการทำงานของถั่วชั้นที่สาม คือถั่วดำครับ มอเตอร์ลำเลียงถั่วดำจะทำงานด้วยสปีด สิบ จนกว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับเครื่องชั่งถั่วดำจะอ่านค่าได้มากกว่า สิบห้า มอเตอร์ลำเลียงถั่วดำก็จะหยุดลง มอเตอร์เปิดปิดถั่วดำก็จะเปิด ก็จะทำงานด้วยสปีด ห้า เป็นเวลา ศูนย์จุดแปด วินาที มอเตอร์เปิดปิดถั่วดำก็จะหยุดลง และหยุดรอเป็นเวลา ศูนย์จุดสอง วินาที มอเตอร์เปิดปิดถั่วดำก็จะทำงานด้วยสปีดลบห้า เป็นเวลา หนึ่ง วินาที มอเตอร์ เปิดปิดถั่วดำก็จะหยุดลง จบโปรแกรมการทำงานของถั่วชั้นที่สามครับ ต่อไปเป็นโปรแกรมการทำงานของถั่วชั้นที่ สี่ คือถั่วขาวครับ มอเตอร์ลำมอเตอร์ชุดสายพานลำเลียงถั่วขาวจะทำงานด้วยสปีด สิบ จนกว่าเซ็นเซอร์ตัวจับเครื่องชั่งถั่วขาวจะอ่านค่าได้มากกว่า สิบห้า มอเตอร์ชุดสายพานลำเลียงถั่วขาวก็จะหยุดลง มอเตอร์เปิดปิดถั่วขาวจะทำงานด้วยสปีด ห้า เป็นเวลา ศูนย์จุดแปด วินาที มอเตอร์เปิดปิดถั่วขาวก็จะหยุดลงและหยุดรอเป็นเวลา ศูนย์จุดสอง วินาที มอเตอร์เปิดปิดถั่วขาวก็จะทำงานด้วยสปีดลบห้าเป็นเวลา ศูนย์จุดเก้า วินาที มอเตอร์เปิดปิดถั่วขาวก็จะหยุดลง จบโปรแกรมการทำงานของถั่วชั้นที่ สี่ ครับ ต่อไปเป็นโปรแกรมการทำงานของถั่วชั้นที่ ห้า คือถั่วแดงครับ มอเตอร์ลำเลียงถั่วแดงจะทำงานด้วยสปีด สิบ จนกว่าเซ็นเซอร์ตัวจับเครื่องชั่งถั่วแดงจะอ่านค่าได้มากกว่า สิบห้า มอเตอร์ลำเลียงถั่วแดงก็จะหยุดลง มอเตอร์เปิดปิดถั่วแดงจะทำงานด้วยสปีด ห้า เป็นเวลา ศูนย์จุดแปด วินาที มอเตอร์เปิดปิดถั่วแดงก็จะหยุดลง และหยุดรอเป็นเวลา ศูนย์จุดสี่ วินาที มอเตอร์ มอเตอร์เปิดปิดถั่วแดงก็จะทำงานด้วยสปีดลบห้าเป็นเวลา หนึ่ง วินาที มอเตอร์เปิดปิดถั่วแดงก็จะหยุดลง จบโปรแกรมการทำงานของถั่วชั้นที่ ห้า ครับ ต่อไปเป็นโปรแกรมการทำงานของส่วนล่างเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ มอเตอร์ไม้กั้นตัวที่หนึ่งจะทำงานด้วยสปีด ยี่สิบห้า เป็นเวลา ศูนย์จุดสี่ห้า วินาที มอเตอร์ไม้กั้นตัวที่หนึ่งจะหยุดลง มอเตอร์ชุดสายพานลำเลียงขวดจะทำงานด้วยสปีด ยี่สิบ จนกว่าจนกว่าเซ็นเซอร์ตัวจับขวดตัวที่สามจะอ่านค่าได้มากกว่า สาม มอเตอร์ชุดสายพานลำเลียงขวดก็จะหยุดลง มอเตอร์ชุดสายพานลำเลียงขวดก็จะทำงานต่อด้วยสปีด ยี่สิบ เป็นเวลา ศูนย์จุดสอง วินาที มอเตอร์ชุดสายพานลำเลียงขวดก็จะหยุดลง มอเตอร์ไม้กั้นตัวที่สองจะทำงานด้วยสปีดลบยี่สิบห้า เป็นเวลา ศูนย์จุดสี่ห้า วินาที มอเตอร์ไม้กั้นตัวที่สองก็จะหยุดลง จนกระทั่งเซ็นเซอร์ตัวจับขวดจะอ่านค่าได้น้อยกว่า สี่ การทำงานจะเริ่มใหม่อีกครั้ง โปรแกรมการนับจำนวนและแสดงผลขึ้นที่หน้าจอแท็บเล็ต เมื่อกดปุ่ม Start เซตหน้าจอให้เป็นศูนย์ เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับขวดตัวที่สองอ่านค่าได้น้อยกว่า หก ก็จะให้เพิ่มจำนวนบวกหนึ่ง และรอ ศูนย์จุดห้า วินาที โชว์ตัวเลข หนึ่ง และทำทำซาวหนึ่ง ทำแบบนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆครับ จบโปรแกรมการนับจำนวนและแสดงผลขึ้นที่หน้าจอแท็บเล็ตครับ เหตุผลที่เลือกเครื่องจักรมาช่วยในการผลิต หัวข้อ การชั่งตัวแต่ละชนิดให้ได้น้ำหนักตามที่กำหนด ใช้แรงงานคนอย่างเดียวจะมีความคลาดเคลื่อน เพราะว่าการทำงานที่นานขึ้นจะทำให้ปวดหัวเบื่อหน่ายและลาออก การใช้เครื่องจักรมาช่วยจะมีความแม่นยำ เนื่องจากเราตั้งค่าโปรแกรมให้กับเครื่อง สอง ความสม่ำเสมอของกำลังการผลิตสินค้า กำลังการถ้าเราใช้มนุษย์ กำลังการผลิตจะลดลง เพราะว่าคนทำงานนานขึ้นก็จะเกิดความเมื่อยล้าในการทำงาน แต่ถ้าเราใช้เครื่องจักรมาช่วย กำลังการผลิตจากเครื่องจะมีความคงที่มากกว่า เพราะว่าเครื่องไม่ได้เหนื่อยเหมือนมนุษย์ สาม ปริมาณสินค้าที่ผลิตได้ต่อวันที่ แปด ชั่วโมงการทำงาน ถ้าใช้คนสามารถผลิตถั่วได้เฉลี่ยวันละ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ขวดที่ แปด ชั่วโมงการทำงาน ถ้าใช้เครื่องจักร ใช้เครื่องจักรสามารถผลิตถั่วได้เฉลี่ยวันละ สี่ร้อยแปดสิบ ขวดที่ แปด ชั่วโมงการทำงาน ดีกว่าเยอะ สี่ ต้นทุนค่าแรงงานเทียบค่าแรงงานขั้นต่ำที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ค่าแรงในการผลิตถ้าใช้มนุษย์คือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ บาทต่อขวด ถ้าเราใช้เครื่องจักรมาช่วยก็จะลดลงเหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด บาทต่อขวด จากตรงนี้จะเห็นได้ว่าเครื่องจักรจะทำงานได้ดีกว่าคน คือมีกำลังการผลิตที่มากกว่า และมีต้นทุนที่ต่ำกว่า ทั้งนี้ตัวของเครื่องบรรจุเมล็ดธัญพืชยังสามารถพัฒนาได้ดีกว่านี้อีกครับ ขอบคุณครับ